วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์โฟโต้กัน จองห้องเอาไว้ แล้วเดี๋ยวมาแอบจัดห้องกันแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวรอโฟโต้มาว่าจะเป็นยังไง
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go,
เอาอะไรมาเนี่ย ใครให้มา แล้วนี่มาทำอะไรเนี่ย มาเอาเค้ก แล้วเดี๋ยวกลับไปเป่าที่บ้านนะ ใช่เปล่า อยู่ที่นี่เหรอ โอเคอ่ะไป เดินเดินไปห้องนี้ห้องนี้ ไปเอาเค้ก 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 ไปเลย ยาฮู เย้ birthday หนูไงลูก เอาละเอา ดีใจเปล่า สวัสดีค่ะยัง โอ้ย มีความสุขมาก เป็นไงลูก ตื่นเต้นไหม ทุกคนเซอร์ไพรส์โฟโต้อีกแล้วใช่ไหมลูก เป็นไง เป็นยังไงลูกชอบเปล่า ดีใจอ่ะลูก birthday โฟโต้เลย
Oh, I just gotta know, will you be here forever? I gotta know, and if I let you go, Oh, baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.
ไปเป่า ไปเป่า เป่าเค้ก ไปเป่า
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
สุขสันต์วันเกิด เอามือเป่า อีกอันนึงลูก อีกอันนึง เย้ เดี๋ยวดูป้ายไฟหน่อย ป้ายไฟ โอ้โห ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณค่ะ บาย